สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับในรายการ Counter Minecraft วันนี้เราจะมาเล่น Minigame ใน Minecraft EP นี้ EP ที่ 2 แล้ว วันนี้เรามาเล่น Minigame เกมอะไรอะ เฮ้ย ลืมดู อ๋อ Runner เหมือนเดิม แก้แค้นจากตอนที่แล้ว ไม่ได้เขียนสคริปต์มาวันนี้ แก้แค้นจากตอนที่แล้วที่เล่นไปกี่ตาก็ไม่ชนะ ก็คือหลังจากที่อัดครั้งแรกก็เห็นว่า ด้านซ้ายบนมีตรง FPS บอกด้วยว่า <laughs> ช่างมันเถอะปิดไม่ได้ ปล่อยงั้นนั่นแหละ เออ จบ มันจะเริ่มแล้ว IP Server ก็ แปะไว้ใต้ล่าง อ้าว เริ่มแล้ว ช่างมัน เดี๋ยวก็ไว้ใต้ description แล้วกัน เหมือนเดิม วิ่งหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้แหลก อู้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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห แหลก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  อะไรเนี่ยเน็ต โอเค ตายเพราะโทษเน็ต จบ อ่ะ เล่นอีก สักตา ตาสองตา แล้วก็อะไรนะ มีคนฝากเพจมาด้วย ชื่อว่า My Farm เป็นเพจ My Farm เป็นเพจแนวสาระ แล้วเขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดเซิร์ฟในอีกไม่นาน ก็ไปติดตามเขาบน Facebook ด้วยละกัน เดี๋ยวแปะไว้บนหน้าจอนี่แหละ โอเค ไป เราก็รอ เสียงเกมมันอาจจะดังไปนิดก็ พอดีลองใช้ระบบใหม่ จ้ะ อ่ะ เราก็รอ เดี๋ยวมันจะเริ่ม กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ กำลังจะเริ่มแล้วครับ จะชนะได้หรือไม่ ไม่ โอเค หมดหวัง แบบนี้ไม่มีทางชนะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เฮ้ย ไม่ โอเค ตายตั้งแต่ยังไม่เริ่ม จบ <sighs> วันนี้เป็นไรเนี่ย สงสัยตื่นเต้น อ่ะ ช่างมัน อ่ะ ไปรอบต่อไปปะ เราก็ทำ bad record โคตรโคตรเลย เพราะว่า อ้าว ผิด เพราะว่า เล่นมา ทั้งหมด 30 ตา ชนะอยู่ตาเดียว 31 สิ ชนะอยู่ตาเดียวแล้วมันให้ทำอะไรบ้าง ร้องไห้ ทำไมเล่นหวยอย่างนี้ ทำไม ช่างมันเถอะ ที่สองเราจะเริ่มกันแล้วใน5 5 4 3 2 1 ติ้ง ขอเถอะขอเถอะ yes แบบนี้ จากคลิปที่แล้วแหลกตลอด ผมมันจะมีอคติกับคนสร้างแบบนี้มากเลยไอ้ซาปูอะไรเนี่ย แบบเขาผมเล่นทีไรก็ไม่เคยอุ้ย แบบไม่โหลดเลย ไม่เคยชนะเลย เศร้า หนึ่งนะ โอเค ช้างไม่ลด ทุกอย่างเราจะโทษช้างกับเน็ตสองอย่างจำไว้ ตุ้ยตุ้ย เฮ้ย ช้างบะ ได้ที่สี่ จีหน่อย อ้าวพอเราพิมพ์จีจีไม่มีใครพิมพ์กับเราเลย เพื่ออะไร โอเครอต่อไป เป็น 30 fps คลิปน่าจะลื่นขึ้นมั้ง จากคลิปที่แล้วได้บทเรียนว่าอย่า FPS ต่ำ ไม่งั้นมันไหลอาจมา โอเคเริ่มละ ตึ้ง มีอะไรทุกอย่างเราโทษเด็ด กับช้าง จบ ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ ตกลงไปตั้งแต่ยังไม่เริ่ม <laughs> เฮ้ยรอบนี้ดูโอเคอยู่เพราะคนตกลงไปเยอะ หรือเปล่า เฮ้ยทำไมเมาส์ตบซ้ายเอง คีย์บอร์ดดิ ไม่ใช่เมาส์ เฮ้ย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 อุ้ยยังรอด ยังดียังดียังดียังรอดอยู่ ดีนะไม่เหมือนคราวที่แล้วตกไปชั้นล่างสุดเลย ยังไม่ทันเริ่ม เฮ้ย อู้เขาเฉียดปาดหน้าเราเลย ออม ใครตาอุ้ยติด top 3 top 3ดีกว่ารอบที่แล้วมากเลย โอเคยังดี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  ปล่อยเมาส์เฉยเลย เฮ้ยช้าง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  ช้าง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 น้องช้างหรือเปล่าช้างมันตรงไหนบ้าง เรียกว่าเฮ้ยเหลือสองแล้วเหลือสองแล้ว ขอเถอะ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 ขอเราเถอะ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  ขอเราเถอะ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  ขอเราเถอะทำไมนายไม่ให้อ่ะ ไม่ทำไมได้ใจร้ายจัง เฮ้ยชับเฮ้ยยะเอ้ยจ๋า เฮ้ยหยา ยังรอด ตายเถอะขอร้อง ไม่มีบล็อกจะยืนแล้วเนี่ย อ่ะได้ที่สองเองดิ โอเคเริ่มภูมิใจในตัวเอง ฮะอีกสักตา ผมรู้ทุกคนรู้จักตัวนี้ ไปจะเริ่มละ หนึ่ง สเต็ปเดิมครับมีอะไรโทษ ช้ำกับเน็ต โอเค เดินช้าๆเดินช้าๆ พยายามไม่เก็บบล็อก เพื่อให้เราเหลือบล็อกให้เราเดินกลับมาได้ทำไม คนนี้เขาไม่ล่วงอ่ะปาดให้หน่อยให้เขาล่วงปาดเนยเลยเค็มดีเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าปาดหน้าเขาเลย มันโดนตัวเองแล้วคนเมื่อกี้เขายังรอดอยู่ไหมหรือเขาตกไปแล้วอุ้ย ไม่น่าไปปาดเนยให้เขาเลย ตกเองเลย แล้วเขาไปไหนแล้ว เขาน่าจะตกแล้ว หรือเปล่าช่างมันเถอะ อ่ะรอบนี้ ค่อนข้างไม่ดีแต่รอบเมื่อกี้เราได้ทั้งที่สองรอบนี้เราได้ที่โหลอะไรเนี่ยวงการอุบาทชัดๆโอเครอรอบต่อไป ก็ตอนนี้เราได้ย้ายมาอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์แรกเมื่อกี้ไม่มีคนเข้า <gasps> ยืนรอตั้งนานโอเคเขากำลังจะเริ่มแล้ว ใน 3 2 1เอาแล็ก ยังรอดยังรอด ทำไมเซิร์ฟเวอร์ชอบ ทำร้ายกันจัง ตกตั้งแต่ยังไม่เริ่มอ่ะ <gasps> ทำไม อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ เกือบเซิร์ฟเวอร์ดัน lag ด้วยโอ้โหหรือเน็ตเรา lag โอเคโอเคยังรอดยังรอด แต่เหมือนเราจะ lag มาก เพราะว่าบล็อกที่เราเพิ่งเดินอุ้ยมันหายไปแล้ว อ่ะอีกสักตาเอาตาสุดท้ายแล้วเอาให้มันได้ดีที่สุดรอบนี้ ตาสุดท้ายแล้วนะ ปฏิญาณกับตัวเอง ตาสุดท้ายแล้วนะ เอา ตาสุดท้ายแล้วนะ ไอ้ตั้งใจเล่นหน่อยตาสุดท้ายของเราแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย particle เขาเจ๋งดีอะเดี๋ยวเมื่อกี้มันหายไปแล้วอะไอ้ยาย ตาต่อไปตาสุดท้ายแล้วนะ ตาสุดท้ายแล้วนะอย่าลืมตาสุดท้ายแล้ว ก็ถ้าตานี้ไม่ดีก็ เหมือนเดิมโทษเกม รักเน็ตและช้าง ขอบคุณครับ ตาสุดท้ายแล้วนะอย่าลืม โอเค map นี้อีกแล้วแหลกตลอดเลย map นี้เป็นไรเนี่ยผมใช้ช้างโหลดช้าโอเคมีอคติกับคนที่ชื่อซับบูคนทำมากเลย map Snake เขาก็แหลกแหลก ไม่รู้ map อะไรนะจำไม่ได้ช่างมันเถอะ แต่ map ไม่โหลดรู้แค่นี้ตอนเนี้ย map ไม่โหลดอุ้ย แล้วก็ step เดิมโทษช่าง ที่ และเน็ตที่ส่งมาให้เราช้า อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุยยังรอด เสียงแม่อาจจะเข้านิดนึงเพราะว่าไม่ได้อัดในห้องเงียบเงียบ แต่เราจะตายแล้ว <laughs> โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับ Minecraft Minigame EP ที่ 2 อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ